สวัสดีเหล่าวัยรุ่นสโจทุกคนด้วยนะครับวันนี้สปอยหนังโคตรโมอยู่กับภาพยนตร์สุดกาวเบาสมองที่ยังไม่ไปไหนไกลและคงอยู่กับตำนานของมนุษย์ขนปุยปุกเจ้าตีนโตที่มาในคลิปนี้คนสปอยพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศมาที่จีนแผ่นดินใหญ่เมื่อจู่ๆลูกสาวของตัวเอกได้เกิดหายตัวไปในอุบัติเหตุรถคว่ำจึงทำให้เขาต้องรีบออกตามหาก็จะพบว่าตัวเองได้ไปพัวพันกับองค์กรร้ายระดับโลกที่ออกล่าสัตว์ประหลาดเพื่องานวิจัยและกลุ่มนักฆ่าสาวที่มาพร้อมกับวิชาต่อสู้แบบสุดเท่และนี่คือสปอยหนังเรื่อง Bigfoot Missing Link ผจญภัยขนปุยปุกหายไปไหนได้เริ่มขึ้นในกลุ่มนักสู้ใต้ดินที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ถูกจับมากำราบสัตว์ร้ายที่โคตรพิฆาตอย่างเสือดำที่พอมันเจอหน้าเธอก็จัดการกระโจนเข้าใส่และการต่อสู้ก็ยังไม่ทันเริ่มเพราะว่ากูฝันไปอ้าวมาถึงก็กาวใส่กูแล้วสาวน้อยที่นอนอยู่ข้างๆได้รีบลุกขึ้นมาถามว่าศิษย์พี่ใหญ่ฝันร้ายอีกแล้วเหรอผู้ที่ถูกเรียกว่าพี่ใหญ่เนี่ยก็เลยตอบออกไปว่าเป็นเรื่องราวเก่าๆนะมันตามหลอกหลอนฉันตลอดมาโดยเฉพาะยิ่งพวกเราอยู่ในกลางป่าแบบนี้ความฝันมันก็แทบจะแยกไม่ออกกับความจริงพอขี้โม้จบเธอก็เดินออกมาข้างนอกเพื่อถามไถ่ทั้งสองว่าเหตุการณ์เป็นยังไงกันบ้างเธอก็กล่าวว่าตอนนี้กำลังจับตาดูพวกหน่วยบุกทะลวงล่าปีศาจที่มีอาวุธสมัยใหม่เดินเรียงแถวหน้ากระดานออกล่าอสูรกายอยู่ในป่าแต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ตรวจพบเจออะไรจู่ๆก็ถูกเงาปริศนาอันใหญ่ยักษ์พุ่งมาจวดสวดเข้าไปกระแทกจนทหารนายหนึ่งลอยขึ้นไปบนฟ้าแหกปากโอรากูเจออะไรเข้าจึงทำให้พวกทหารทั้งหมดเนี่ยถึงกับต้องลั่นไกแบบมะม่วเพราะมองอะไรไม่เห็น <laughs> แล้วบอกให้เทคแม่งไม่มีกล้องอินฟราเรดสักคนแน่นอนเลยครับไอ้พวกทหารกระโปกเนี่ยถูกอสูรกายลึกลับพุ่งเข้าไปกระแทกบางคนก็ถูกมันโคตรลายจนพากันลอยละลิ้วเหมือนกับใบไม้หัวหน้าพวกมันพอเห็นว่าสู้ไม่ได้ละติดต่อสามสาวแก๊งนางฟ้าแล้วไม่นานนักพวกแก๊งนางฟ้าชาลีเนี่ยก็เดินดุยดุยดุยกันขึ้นมานะครับแต่แล้วพี่ใหญ่ก็หยุดกึกพร้อมกับหันมาเพื่อบอกกับสองน้องรองว่าเสียงเท้าดังตึบตึบบึนบึกขนาดนี้จะต้องเป็นสัตว์ประหลาดบิ๊กฟุตมนุษย์ตีนโตแน่นอนใช่แล้วครับพอเธอพูดจบตัวของมันก็โผล่พรวดหมายเห็นร่างกายที่ใหญ่โตวิ่งกระโดดหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ามันก็โดดไม่พ้นนะฮะร่วงลงไปข้างล่างเฉยเลย นี่คือหนัง Bigfoot The Missing Link ไอ้ตีนโตโมโหแล้วนะครับพอมันร่วงลงมาเนี่ยครับก็ไปเดินเตะๆอยู่กลางถนนเฉยเลยบังเอิญบังเอิญว่าในตอนนั้นสาวสวยคนหนึ่งได้ขับรถกลับบ้านหลังจากที่ไปรับลูกสาวกำลังซิ่งรถเก๋งมาแสงไฟเธอก็ไปฉายโดนขาของไอ้เจ้าตีนโตตัวนี้จนเธอตกใจไอ้ยาตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุเผลอผลักพวงมาลัยพุ่งตรงแนวตกหน้าผาไปเฉยเลยโอ้คว่ำขนาดนี้เป็นใครก็ว่าตายหลังจากนั้นหนังก็ตัดมาหาพระเอกของเราที่ใส่หมวกกันน็อกมาอย่างสุดเท่กระโจนเข้าไปถีบไอ้พวกตัวประกอบทั้งหลายที่กูกันเข้ามาหวังจะด่าหน้ามาปราบตัวเขาแต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับเพราะพระเอกของเราเนี่ยเก่งมากแต่ติดปัญหาทั้งอย่างคือเออแล้วพวกมึงตีกันทำไมวะเนี่ยไอ้ฉากต่อสู้กันเนี่ยมันก็ต่อสู้กันนานมากเลยนะครับไม่รู้ว่ามีสาระอะไรเหมือนกันก่อนสุดท้ายจะไปเฉลยว่าพระเอกของเราเนี่ยมันเอาเงินมาใช้หนี้เอ้าแล้วนี่มึงตีลูกน้องกูทำไมเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้กูมาจอดรถดีๆก็วิ่งมาต่อยกูก็สวนไปแค่นั้นแต่พอเขาใช้หนี้เสร็จนะครับเขาก็ต้องเจอข่าวที่ตกกระใจเมื่อได้รับสายว่าตอนนี้ภรรยาของเขาได้รถคว่ำตกเหวจนอยู่ในอาการโคม่าเขาก็รีบไปถามว่าแล้วลูกสาวผมล่ะเออ ไม่มีฮะมีแต่เมียคุณคนเดียวแล้วลูกกูหายไปไหนวะพี่แกเลยตัดสินใจกลับไปตืบเจ้าหนี้เพื่อเอาเงินคืนเอาจะได้มีทุนเอาไว้ตามหาลูกสาวและชื่อเสียงเรียงนามของพระเอกสุดโต่งของเราก็มีชื่อว่าพี่เว่ยนั่นเองหลังจากได้ตังค์มาแล้วเขาก็จัดการเก็บข้าวของวางแผนที่จะออกไปตามหาลูกสาวและที่จุดที่เกิดรถพลิกคว่ำเขาก็พบกับรอยเท้าประหลาดที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเดินข้ามแม่น้ำเข้าป่าลึกพี่เว่ยก็ไม่รอช้ารีบติดตามไปในทันทีแต่ก่อนหน้านั้นสองวันองค์กรล่าหาความจริงที่นำโดยชายสุดหล่อที่มีชื่อว่าทิมมี่กำลังเสาะหานักสู้ฝีมือฉกาจเพื่อมาเป็นบอดี้การ์ดคุ้มครองเขาจากการออกล่าสัตว์ประหลาดนั่นเองแต่คนที่เขาคิดว่าเหมาะที่สุดก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากแก๊งสามสาวนางฟ้าชาลีนั่นเองนำโดยพี่ใหญ่สุดสวยผู้มีชื่อว่าน้องกวางผู้ที่เคยรับมือกับเสือดำมาแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือเจ๊แกเนี่ยเป็นอดีตนักสู้ที่เก่งกาจซึ่งกว่าที่จะได้งานที่มีค่าตอบแทนอมหาศาลพวกเธอทั้งสามคนต้องผ่านการทดสอบจากเหล่าชายฉกรรจ์ทั้งหลายแหล่ซะก่อนเออผมหมายถึงเธอต้องผ่านการต่อสู้ก่อนนะอย่าคิดไปไกลนะคนฟังว่าแล้วไอ้เหล่าพวกผู้ชายที่อยู่ในผับก็ตรงเข้าไปลุ่มสกรรมพวกเธอในทันทีแต่ไม่ว่าใครหน้าไหนนะครับก็ไม่อาจที่จะต่อกรกับสามสาวแก๊งนางฟ้าชาลีได้เลยจึงถูกอกถูกใจไอ้เจ้าทิมมี่เป็นอย่างมากเฮ้ยเก่งสมคำล่ำลือเอาเป็นว่าผมจ้างพวกคุณเลยเริ่มงานพรุ่งนี้เลยแล้วกันหลังจากที่งานเป็นบอดี้การ์ดเริ่มขึ้นพวกเธอทั้งหมดได้ออกเดินทางไปกับแก๊งล่าสัตว์ประหลาดและที่หุบเขากินคนซึ่งที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนเพราะว่าได้มีพวกชาวบ้านได้พบกับมนุษย์ประหลาดขนลุงลังแหกปากร้องเสียงดังในป่าไม่มีใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรเพราะว่ากลัวจนหัวหดซะก่อนจึงเป็นตำนานเล่าขานถึงว่าเป็นเสียงผีที่ถูกสัตว์ร้ายแทะกินเป็นๆจนเกิดเสียงร้องโหยหวนแต่พ่อทิมมี่เรารู้ดีครับว่านั่นจะต้องเป็นบิ๊กฟุตเจ้าขนปุยปุ๊กแน่นอนเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แล้วเราจะต้องจับมันมาให้ได้แต่นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนต้นเรื่องนั่นเองนะครับในสาเหตุที่ทั้งสามสาวต้องยอมรับงานนี้เนี่ยก็เพราะว่าต้องช่วยเหลือศิษย์พี่ใหญ่อย่างพี่กวางให้ได้มีเงินรักษาลูกชายที่ตอนนี้นอนป่วยเป็นโรคร้ายอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะฮะน้องรองกับน้องเล็กผมไม่ทราบจริงๆว่าพวกเธอชื่ออะไรที่ผมจะเรียกพวกเธอง่ายๆว่าน้องเชอรี่กับกิฟซี่ก็แล้วกันเออและยิ่งมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นเมื่อในขณะที่ตอนบีบงานกันเนี่ยสามสาวนางฟ้าชาลีของเราเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกับไอ้เจ้าหัวหน้าทหารที่มีชื่อว่าสงกรานต์เพราะมันเนี่ยชอบดูถูกดูแคลนผู้หญิงว่างานอย่างเงี้ยจะต้องใช้ทหารเท่านั้นผู้หญิงจะมาเกี่ยวอะไรมีปัญญาเหรอจึงทำให้เกือบจะหวิดมีเรื่องมีเรื่องหลายครั้งพูดแล้วหมั่นไส้เขาเตะก้านคอหน่อยนะในตอนนั้นน้องหวานมือขวาด้านข้อมูลพอไอ้เจ้าทิมมี่เนี่ยได้มาห้ามไอ้เจ้าสงกรานต์บอกว่าพี่พวกหนูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันคนเรามันสำคัญที่หน้าที่ไม่ใช่เพศซะหน่อยพอพูดจบแม่สาวหวานในผู้ติดตามของเธอเนี่ยก็ตรงเข้าป่าเพื่อไปวางเครื่องตรวจจับไอ้เจ้าบิ๊กฟุตนะครับแต่ในขณะนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นพอจู่ๆเธอได้ยินเสียงร้องของผู้ชายดังออกมาจากฝั่งตรงข้ามเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปดูก็พบว่าตอนนี้ไอ้เจ้าเว่ยพระเอกของเราได้ถูกหมีไล่ตืบเจ้าตัวของเขานี่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนี่ดีนะที่ตัวของมันเนี่ยได้ขย้ำกระเป๋าของเขาไม่อย่างนั้นแล้วโดนหมีตบจนหน้าแหกแน่นอนแถมด้วยความมือไวของแม่สาวหวานที่ได้ยิงยาสลบควายไปปักไอ้เจ้าหมียักษ์จนมันสลบเหมือดแต่เธอเนี่ยก็เผลอยิงไปปักท้องของไอ้เจ้าเว่ยด้วยเหมือนกันอุ้ย มือหนูลั่นไปเองพอเจ้าเว่ยฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ตกใจมากกูมาอยู่ในแคมป์ได้ไงวะสาวหวานที่ดูแลเขาอยู่ก็รีบไปขอโทษเลยครับที่เธอเนี่ยเผลอทำปืนยาสลบควายลั่นใส่พี่อะหลับไปนะห้าวันแล้วนะฮะเจ้าเว่ยได้ตกใจมากห้าวันแล้วลูกกูไม่กลายเป็นปุ๋ยแล้วเหรอเขาไม่รอช้ารีบไปแต่งตัวเพื่อจะออกตามหาลูกสาวต่อเนี่ยฮะแต่ว่าในตอนนั้นเขาก็ไปเผลอเห็นแผนปฏิบัติการล่าสัตว์ประหลาดเขาก็ตกใจมากเพราะไอ้รอยเท้าที่เขาเห็นในตอนนั้นเนี่ยมันช่างดูคล้ายกับรอยเท้าที่อยู่ในรูปนี้จริงๆนี่มันลิงยักษ์หรือเปล่าวะเนี่ยน้องหวานเห็นอย่างนั้นก็รีบไปอธิบายว่าสิ่งที่พี่ชายเห็นอยู่เนี่ยมันคือบิ๊กฟุตพี่เคยเห็นมันเหรอบิ๊กฟุตนั่นมันไอ้ตีนโตแต่นี่มันต้องเป็นลิงมังกี้คิงชัดๆโอ้โหพูดคุยกับใครอยู่วะเนี่ยพอพูดกันไม่รู้เรื่องเลยครับเป็นหน้าที่ของไอ้เจ้าทิมมี่ผู้ดูแลการล่าเข้ามาในครั้งนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลว่าเราเนี่ยกำลังตามหาเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้อยู่ถ้าพี่ชายอยากจะช่วยเหลือเราแล้วก็ตามมาได้เลยโดยในตอนนั้นเองพวกเขาก็เจอเบาะแสสำคัญเพราะรอยเท้าขนาดยักษ์มันตรงไปยังถ้ำแห่งหนึ่งที่มีร่องรอยการวาดเขียนของลูกสาวเขาเขาจำได้เป็นอย่างดีพี่เหวยเลยรีบแจ้งบอกกับทุกคนว่าที่นี่แหละมันต้องอยู่นี่ลูกสาวผมจะต้องอยู่กับมังกี้คิงแน่ๆแต่ในขณะที่แกกำลังโวยวายอยู่นั่นเองนะครับก็มีเสียงตุ้มตุ้มตุ้มพุ่งเข้ามาอัดเขาจนตัวลอยละลิ้วพวกทหารที่ยินอย่างนั้นต่างรีบหันไปตามเสียงแต่ว่ามันก็ไม่ทันเพราะตัวพวกทหารนี่ก็ลอยละลิ้วเช่นกัน <laughs> ที่พวกกูโดนอะไรเขาวะเนี่ยทันใดนั้นหน่วยอื่นๆที่อยู่ในป่าก็รีบรายงานมาว่าพวกเขาเจอตัวเจ้าขนปุยปุ๊กแล้วมันมาทางใต้เป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีเหล่าทหารแบกปืนทั้งหลายแหล่ต่างก็รีบวิ่งไปตรงจุดนั้นเพื่อสกัดกั้นเจ้าตีนโตตัวเบ้อเร่อโดยคราวนี้มันก็โผล่มาให้เห็นจะๆถึงร่างกายที่ทะมึนทึนและเต็มไปด้วยขนอีลุงอีนัง ขนอีลุงอีตัง มันเรียกว่าอะไรขนอีลุงตุงนางเออนี่ถูกแถมตัวของมันก็โคตรจะไม่ธรรมดาเพราะความแข็งแรงและสุดแสนจะดึกดำบรรพ์นั้นมีกำลังเท่ากับช้างสารสิบตัวมันกระทืบก้อนหินขนาดยักษ์ตุบุงลอยไปกระแทกพวกทหารจนปลิวละลิ้วอ้าเตะลูกบอลเลยและดูเหมือนว่าพวกทหารเนี่ยจะเป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่มีใครสามารถจะรับมือกับโคตรบิ๊กฟุตได้จะมีเพียงแต่แก๊งนางฟ้าชาลีเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับมันเริ่มจากน้องสาวแม่กิฟซี่ที่มีฝีมือการยิงธนูสุดแม่นแต่ก็จัดดอกหนึ่งไปปักดากมันเซาะจนเจ้าบิ๊กฟุตได้กับร้องเจี๊ยกก็จะส่งไม้ต่อให้พี่รองอย่างแม่สาวเชอรี่ที่สไลด์เหมือนกับแม่นางชุนลีเหมือนกับหลุดมาจากเกม Street Fighter ยังไงอย่างนั้นสเวตสาบานครับว่าผมสปอยหนังอยู่เปิดโอกาสให้พี่ใหญ่อย่างน้องกวางกระโจนขึ้นมาขี่คอมันและใช้มีดสั้นกระหน่ำแทงไปที่หัวใจมันจุบุกจุบุกจุบุกเวอร์แต่มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นบิ๊กฟุตความเจ็บปวดและเจ็บแสบเนี่ยไม่อยู่ในพจนานุกรมของมันเลยกูไม่รู้จ้าพอคิดได้ดังนั้นมันก็จัดการทุ่มเธอลงกับพื้นดังปุ้งและจัด combo ต่อเนื่องตืบน้องสองและน้องสามจนลอยกระดิ่วดิวๆไปคนละทิศคนละทางเหตุการณ์นี้เนี่ยก็สร้างความสุดช็อกให้กับไอ้เจ้าสงกรานต์หัวหน้าฝ่ายบุกเป็นอย่างมากแต่ด้วยความเกลียดชังส่วนตัวเลยครับเขาก็ปล่อยให้ไอ้เจ้าโคตรบิ๊กฟุตเนี่ยตืบสาวๆเล่นไปไม่ต้องไปช่วยเหลือมันแต่พระเอกของเราไม่ใช่คนอย่างนั้นครับพอเขาเห็นเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปแล้วก็ร้องตะโกนมังกี้คิงลูกกูอยู่ไหนพี่เหวยพุ่งตรงเข้าไปและสาวหมัดธรรมดาแบบต่อเนื่องอะจึ๊ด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 แต่เจ้าสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่ามังกี้คิงเนี่ยมันก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะจนพ่อทิมมี่ที่แอบอยู่เนี่ยได้จังหวะเหมาะๆก็สั่งให้ลูกน้องระดมยิงปืนยาสลบควายใส่ซะจะได้จับมันเข้าไปใส่ในกรงสักทีแต่ดูเหมือนว่ายาสลบหลายดอกจะทำอะไรมันไม่ได้เลยพวกเขาจึงต้องใช้กระสุนจริงเพื่อไล่ต้อนมันให้ไปสู่กับดักที่วางไว้ก็ที่สุดท้ายพวกเขาจะได้ตัวมันเป็นๆกลับมาเย่ บทจะง่ายก็ง่ายจังวะ ในขณะที่อยู่ในแคมป์เพื่อรอการศึกษาตัวเนี่ยนะครับพี่เว่ยของเราก็โมโหรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจเพราะต้องการมาตามหาลูกสาวตั้งแต่แรกเขาก็เดินเข้าไปถามมันในกรงว่านี่มังกี้คิงมึงเอาลูกกูไว้ไหนถามว่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้เนี่ยมันฟังภาษาคนรู้เรื่องซะที่ไหนล่ะมันก็บอกเลยว่าอู้อู้อู้เอ้ยนั่นมันแมวน้ำป่ะมันก็บอกอู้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 เจ้าเว่ยเนี่ยก็โมโหกว่าเดิมครับคิดจะไปต่อยลิงข้อหาที่มันมากวนตีนใส่แต่พรรคพวกของไอ้เจ้าทิมมี่เนี่ยดันมาจับเขาไว้ซะก่อนคนบ้าอะไรมันพูดกับลิงพี่ต้องตั้งสตินะแล้วมองดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์มันไม่ใช่คนถามก่อนมันจะรู้เรื่องไหมพี่เว่ยพอได้สติขึ้นมาก็เออมันพูดจริงวะด้วยความอับอายขายขี้หน้าเนี่ยนะเขาจึงรีบออกจากแคมป์นี้ทันทีโดยที่มีแม่สาวกวางเนี่ยรีบเข้าไปถามไถ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณไปคุยกับลิงทำไมสุดท้ายเขาก็ยอมตอบว่าจริงๆแล้วเขามาที่นี่เพื่อตามหาลูกสาวที่หายตัวไปต่างหากและด้วยความเห็นใจเพราะตัวเองก็มีลูกชายเหมือนกันนะฮะศิษย์พี่ใหญ่อย่างน้องกวางของเราก็อาสาที่จะช่วยเหลือเขาตามหาลูกสาวอีกแรงแต่ว่าก็ต้องรอรุ่งเช้าก่อนภายในคืนนั้นเองแม่สาวหวานที่ชื่นชอบเรื่องราวตำนานของไอ้ตีนโตเนี่ยก็ได้เข้ามาเอาอาหารให้กับเจ้าบิ๊กฟุตซึ่งตัวของมันก็ยอมรับแต่โดยดีแถมยังรู้สึกว่ามนุษย์ท่านนี้ช่างใจดีซะจริงๆอ่ะน่ารักด้วยแต่เมื่อเธอกำลังกลับไปที่แคมป์นะเธอก็ต้องพบกับความจริงว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าทิมมี่หัวหน้าของเธอนั่นคือองค์กรชั่วร้ายปลอมตัวมาเพื่อจับสัตว์ประหลาดไปทดลองโปรเจกต์เหนือมนุษย์ของพวกองค์กรตัวชั่วระดับท็อปนั่นก็คือพวกช็อกเกอร์นั่นเองเอ้ยชีบดื้อช็อกเกอร์เลยทำให้เจ้าสงกรานต์ที่จับตาดูเธออยู่เนี่ยเมื่อจัดการกับเธอซะข้อหาที่รู้ความจริงที่เราปิดบังมาแล้วไม่มิดแต่แม่สาวหวานเนี่ยได้ใช้วิชาตีนหมาโกยแนบจนพวกเหล่าทหารที่อยู่ในแคมป์ต่างส่งกำลังออกไปตามล่าเธอในนาทีนั้นน้องสามอย่างแม่นางกิฟซี่ที่เฝ้าเวรในกะยามเช้าอยู่ก็เริ่มเอะใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้างในกันแน่เธอจึงรีบตามไปดูในขณะที่แม่นางหวานก็วิ่งหนีไปเจอกับพี่รองเชอรี่ที่ออกไปชิงช่องมานะฮะแม่สาวหวานก็ฟ้องเรื่องทุกอย่างให้กับเธอได้ฟังว่าแท้จริงแล้วพวกนี้มันคือองค์กรช็อกเกอร์ตะค่าเชอรี่ที่ฟังดูก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะฮะแต่รู้ว่ามันต้องชั่วร้ายแน่เพราะไม่มีผู้ชายหน้าไหนมาไล่ตีผู้หญิงหรอกนั่นจึงเป็นเหตุให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างพี่รองและเจ้าสงกรานต์โดยในการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างสูสีนะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่รองเชอรี่ของเราจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยเพราะว่าเธอขาวสาวและพริ้วขนาดนั้นจึงสามารถใช้วิชารัดคอไอ้เจ้าสงกรานต์เกือบตายแต่กลับกลายเป็นว่าได้มีเสียงปืนดังขึ้นปุ้งเจ้าทิมมี่ได้มาช่วยเหลือลูกน้องมือขวาของมันด้วยปืนสั้นกระบอกเดียวยิงไปที่กลางกระบาลของแม่นางเชอรี่จนตายคาที่เลยนะและแน่นอนเสียงปืนในป่าที่ดังขึ้นขนาดนั้นเนี่ยก็ทำให้พี่ใหญ่อย่างน้องกวางและเจ้าเว่ยได้ยินเข้าพวกเขาก็รีบกลับมาที่แคมป์ก็พบกับความจริงว่าน้องรองเนี่ยได้เสียชีวิตซะแล้วและทีเนี้ยก็เป็นกับดักที่ไอ้เจ้าทิมมี่มันได้จัดฉากขึ้นมาพวกทหารที่อยู่ด้านนอกใช้ปืนกระหน่ำยิงแคมป์จนพรุนไปทั่วในขณะที่น้องสามก็รีบมาช่วยเหลือพี่ใหญ่โดยการสไลด์ลงมาจากเนินเขาพร้อมกับวิชายิงธนูแบบสุดโก้ตัวของเธอเนี่ยถลายดินลงมาทวีตพร้อมกับยิงลูกธนูจุบุกจุบุกจุบุกว้าอย่างเท่แต่เท่แล้วจะรอดหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องก่อนที่เธอเนี่ยจะล่อพวกทหารให้วิ่งตามเธอไป เปิดโอกาสให้พี่ใหญ่และเจ้าเว่ยได้หลบหนีเข้าไปในป่าได้สำเร็จแต่เมื่อทั้งสองมาเจอกันอีกครั้งก็ต้องพบกับความจริงว่าน้องสาวอย่างแม่นางกิฟซี่เนี่ยได้ถูกยิงจนพรุนแล้วนะครับ <laughs> กูกูไม่แปลกใจเลยโดยตัวของเธอเองก็ได้สั่งเสียให้กับพี่สาวมันมีชีวิตอยู่ต่อนะเพราะเดี๋ยวฉันจะขัดขวางพวกมันยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ทำอะไรเลยจู่ๆก็โดนพวกทหารมาเรียงแถวยิงตุ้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 งจนเธอเนี่ยถึงกับหงายหลังปะง่างนอนกระอักเลือดอยู่ตรงนั้นเจ้าสงกรานต์ที่เดินมาเห็นเนี่ยก็หมั่นไส้มากตายยากตายเย็นนะจัดการยิงซ้ำไปอีกปุ้งเพื่อส่งเคราะห์ให้เธอไปสบายหลังจากนั้นค่ำคืนก็มาถึงทั้งสองคนได้ไปพบกับแม่นางหวานที่ก่อไฟอยู่ในป่าลึกเธอเล่าให้พวกเขาฟังว่าสาเหตุเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยเกิดจากองค์กรชั่วช็อกเกอร์ที่ต้องการจับตัวของบิ๊กฟุตไปพัฒนา ดี เอ็น เอสร้าง super soldier ขึ้นมาพวกเราจะต้องหยุดมันแต่พี่เวยเนี่ยไม่เอาด้วยฮะกูมาหาลูกสาวไม่ได้มาต่อสู้กับใครแต่ไม่ใช่สำหรับแม่นางกวางที่มีความแค้นกับไอ้พวกแก๊งนี้เธอต้องการที่จะล้างแค้นให้กับน้องๆที่เสียชีวิตไปในรุ่งเช้ามาเด็กเอของเราเนี่ยก็ได้ไปลุยเดี่ยวถึงในแคมป์ของไอ้พวกทิมมี่ที่ยืนเรียงแถวใช้ปืนจ่อหน้าเธออยู่แต่ว่าด้วยความเก๋าเกมนะครับเขาบอกเฮ้ยเก็บปืนผู้หญิงตัวคนเดียวจะทำอะไรได้อืมมึงมั่นใจมากและนั่นแหละฮะมหกรรมหนึ่งลุมสิบก็เริ่มขึ้นไอ้พวกทหารตัวกระเป๋ทั้งหลายแหละต่างก็ถูกแม่นางกวางของเราไล่สับเป็นปลากระพงเลยนะครับพอทวัดกันตัวต่อตัวแล้วไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับแม่นางกวางได้เลยมันต้องใช้ปืนแล้วล่ะแต่เจ้าทิมมี่เนี่ยมันก็ยังดื้อสั่งให้พวกลูกน้องลุยต่อด้วยมีดสั้นในทางด้านของแม่สาวหวานกับไอ้เจ้าเว่ยที่ตามมาทีหลังเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เข้าไปช่วยเหลือเธอโดยที่แม่นางหวานเองก็แอบไปปล่อยไอ้เจ้าบิ๊กฟุตให้ออกมาจากรถขนส่งทางด้านการต่อสู้เองทีนี้ก็เหลือไอ้เจ้าสงกรานต์คนสุดท้ายที่พยายามย้ำนักย้ำหนากับลูกพี่ของมันว่ามีแต่ปืนเท่านั้นที่จะหยุดมันได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็โดนแม่นางกวางไล่เสียบไล่แทงจนร่างของมันพรุนไปหมด <laughs> ไอ้เจ้าทิมมี่เนี่ยถึงกับหน้าซีดเลยทีเดียวกูเชื่อแล้วว่าปืนเนี่ยหยุดมันได้เขาก็ควักปืนไปไล่ยิงแม่นางเอกปุ้งปุ้งปุ้งจนเธอเนี่ยต้องตีลังกาหลบไปหลายรอบแต่ไม่ใช่สำหรับไอ้เจ้าเว้ยที่กำลังตีลูกน้องเอาไอ้เจ้าทิมมี่อย่างเมามันไม่ได้ระมัดระวังว่าตอนนี้ไอ้เจ้าทิมมี่ได้จ่อปืนมาทางเขาและตุ้ม ลูกกระสุนปืนที่ค่อยๆลอยและล่องเป็นภาพ slow มาก็อยู่ในทุกสายตาของแม่นางกวางซึ่งเธอเนี่ยได้ใช้ตัวเองกระโดดไปบังกระสุนให้กับไอ้เจ้าเว่ยก่อนจะโดนไอ้เจ้าทิมมี่กระหน่ำยิงไปอีกหลายนัดจนน้องกวางถึงกับทรุดลงกับพื้น แต่ยังไม่ทันที่ไอ้เจ้าชั่วอย่างทิมมี่มันจะได้ทำอะไรต่อเลยครับเสียงตะโกนดังลั่นป่าของอภิมหาบิ๊กฟุตก็กระโดดโจมาถีบสองตีนคู่จนไอ้เจ้าทิมมี่ก็อักเลือดตายคาที่ไปเลยส่วนแม่นางกวางของเราก็ขาดใจตายไม่นานหลังจากนั้นส่วนไอ้เจ้าบิ๊กฟุตเนี่ยก็กวักมือเรียกไอ้เจ้าเว่ยเพื่อเชื้อเชิญเขาให้เดินตามไปด้วยแกจะพาฉันไปไหนมังกี้คิงซึ่งมันก็พาเขาเดินเข้าไปในป่าลึกที่เต็มไปด้วยหมอกที่นี่มีถ้ำถ้ำหนึ่งที่มีสภาพอบอุ่นเป็นอย่างมากและเขาก็ได้เจอกับลูกสาวที่ถูกดูแลเป็นอย่างดีเจ้าเว่ยดีใจมากที่ได้พบกับลูกอีกครั้งเขาเดินเข้าไปและขอบคุณมังกี้คิงเพราะพบกับขอโทษที่เข้าใจมันผิดมาตลอดไอ้เจ้าลิงเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจฮะเพราะมันฟังไม่รู้เรื่องก็ได้แต่โบกมือไล่สองพ่อลูกให้กลับบ้านไปแล้วกูจะได้นอนสักทีและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Bigfoot the Missing Link แล้วเดี๋ยวคนฟังอาจจะยังสงสัยว่าลูกชายเขาเจ๊กวางนั้นเป็นยังไงสาวหวานเนี่ยได้ไปรับมาเป็นลูกบุญธรรมเลยครับส่วนพระเอกของเราอย่างเจ้าเว่ยก็ได้กลับไปหาเมียพร้อมกับลูกสาวอย่างมีความสุขอีกครั้งนี่จบที่แท้จริงเป็นยังไงกันบ้างใครคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องนี้นะก็พิมพ์กันไว้ที่ด้านล่างนะครับเหมือนที่ผมบอกหลายครั้งนะเวลาพวกคุณดู หนังเกรดบีโดยเฉพาะหนังจีนเนี่ยเขาจะทำได้สุดตลอดไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามฉากแอคชั่นวนเวอร์ที่ไม่รู้ใส่มาทำไมตั้งเยอะกับเรื่องราวสุดเก่าๆเนี่ยมีแบบครบเลยถามว่าดูแล้วบันเทิงไหมบันเทิงครับแต่ก็มักจะมีคำถามอยู่ในหัวเต็มไปหมด <laughs> ซึ่งผมก็เลือกที่จะปล่อยวางแล้วก็เปิดใจเพื่อดูว่าไหนมึงมีอะไรจะให้กูดูจัดมาเลยกูผ่านมาเยอะแล้วในขณะที่ทางหนังฝรั่งเนี่ยหนังเกรดบีฝรั่งก็จะบีแล้วยังไม่พอยังต้องมาใส่ความเป็นวิชาการบอกที่มาที่ไปที่โคตรจะไม่น่าเชื่อคือกูก็ไม่อยากรู้อะไรขนาดนั้นหรอกแต่แบบบางเรื่องมันก็ใส่เวอร์เกินไปไงไอ้พวกสัตว์ประลงสัตว์ประหลาดกว่าจะเจอตัวมันนะนู่นสี่สิบห้านาทีบวกผมว่าคนดูเนี่ยปิดหนังไปก่อนแล้วฮะเอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเกรดบีทั้งหลายแหละก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ยุทธศักดิ์ตินขอลาไปก่อนนะจ้าแล้วเจอกันกับสปอยหนังโคตรโม้ในเรื่องหน้าครับ